สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับ BTC นะครับ มาดูฐานราคานะครับว่าจุดไหนได้เปรียบจุดไหนเสียเปรียบและจุดไหนอยู่กึ่งกลางนะครับ ก็อย่างที่พูดมานะครับกึ่งกลางก็ตอนนี้ก็ได้เห็นกันนะครับนะเป็นทรงกราฟที่ผมทำมาเพื่อเล่นเนาะก็ เส้นสีเหลืองนะครับตอนนี้ก็คือ 23742 นะครับก็ประมาณ 23,700 กว่านะครับเป็นจุดกึ่งกลางนะครับเป็นจุดกึ่งกลางเลยเขาเรียกว่าจุดเลือกทางนะครับจุดเลือกทางเนาะก็สูงสุดนะครับก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ24296นะครับ242 247573นะครับแล้วก็24851นะครับเป็นจุดสูงสุดของ BTC และคาดว่านะครับนะเป็นจุดได้เปรียบของสาย short นั่นแหละนะครับซึ่งผมก็ออกมาเตือน ออกมาโพสต์ให้หลายครั้งแล้วนะครับว่าฐานนี้เป็นฐาน short ได้เปรียบเนาะก็ถามว่าได้เปรียบไหมมัน short มันลงมาไม่เยอะนะครับนะมันลงมาไม่กี่จุดเองจาก 24,200 ลงมา 23,700 เองนะก็ประมาณ 400-500 จุดก็พอเล่นหอมปากหอมคอได้นะครับแต่ถ้าเราดูจากพฤติกรรมนะครับมันช่วงนี้นะครับถามว่ามันลงมาเยี่ยม 23,700 กว่าบ่อยมากนะครับแล้วมีหลุดลงมาบ่อยๆนะครับ มีหลุดลงมาบ่อยๆแล้วยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับซึ่ง ในรอบวันนะครับนะมันมีผลแต่ในรอบ1ชั่วโมงเนี่ยนะครับถ้าดูจาก RSI มันก็ต่ำจริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นราคายกขึ้นไปประมาณ 24,000 สัก 2-3 รอบแล้วทะลุ24,800 ไม่ได้นะไป 25,000 ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับนะสิ่งที่จะเจอก็คือการทุบแรงๆนะครับ สิ่งที่จะเจอก็คือการทุบแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมมันถึงทุบแรงเพราะ RSI 1 day นะครับมันเกือบจะ 100% แล้วนะแต่ RSI 1 วันนะมันอยู่ประมาณ 7% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย RSI ตัวนี้นะครับมันอยู่ต่ำก็จริงนะครับมันจะพาแบบเราจะเห็นแท่งเขียวนะ ก็ลากขึ้นไป 23,000 24,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็โดดเข้านะเสียเปรียบทันทีนะครับนะโดดเข้าลองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทับมือรอดีกว่าเนาะตกรถดีกว่าติดดอยนะครับ นะไปหาขึ้นรถใหม่เอานะครับจุดได้เปรียบลองมันจะอยู่แถวนะครับ23,400 นี่ยังวัดเสียเปรียบเลยนะครับพึ่ง ซึ่งมันยังไม่ลงมานะครับถึงมันจะไม่ลงมามันไม่เคยลงมาเลยตั้งแต่วันที่30ตั้งแต่วันที่29แล้วนะตั้งแต่มันขึ้นไปมันไม่ค่อยลงมาเลยนะครับ แต่ก็ยังเป็นมองว่า เป็นจุด ลองเสี่ยงได้นะแต่ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ไปดู 23,187 นะครับ 23187 เป้าแรกนะครับ แล้วก็ SL สั้นๆไปนะเผื่อนะครับ เผื่อมันมาแค่เป้าเดียวแล้วกลับขึ้นนะครับ ส่วนเป้าที่2นะครับก็เป็น 22,900 นะครับ เป้าที่3เป็น 22,600 ซึ่งเป็นเป้าที่ลึกที่สุดนะครับนะในฐานนี้นะครับ ก็คือต่ำสุดจะเป็น 22,600 สูงสุดเป็น 24,800 ในฐานนี้นะครับ ตามฐาน Fibo เลยนะครับ นี่ตามฐาน Fibo เลยนะครับ เนาะก็นี่ตามฐาน Fibo เลยนะ ก็ถูก short มาจากฐานขายนะครับนะก็ไอเป้า 23,187 เนี่ยมีสิทธิ์สูงนะครับที่มันจะมาสุดแค่แถวนี้แล้วกลับขึ้นนะถ้า day ลงไม่เยอะนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ผมมองไว้ลึกๆเลยนะครับ เป้าที่มีโอกาสมานะครับ มองไว้ที่ 22,600 นะครับ เป้านี้นะครับ มันจะทำให้เคลียร์1วันลงมาได้พอสมควรนะครับ ทั้ง MA ทั้งอะไรนะครับ MA เดี๋ยวมาดู MA ก่อนดูRSI นะครับ 97.51 นะครับ เส้นสีดำนะครับ ถ้าตัด 90 ลงนะครับถ้าตัด 90 ลง เดี๋ยวดูแท่งก่อนนะครับ ถ้าตัด 90 ลงนะครับ มันเคยตัดกันลงมาครั้งหนึ่งนะครับ 90 ลงมานะครับทำให้ราคาหลุดลงมาอยู่ประมาณ 26,000 เลยนะครับ รอบนี้ยกขึ้นมาสูงหน่อยนะครับนะรอบก่อน 24,300 ตัดลงมาทีเดียวนะครับ เหลือประมาณ 26,600 รอบนี้สูงขึ้นมา 24,600 นะครับ ถ้าตัดกันลงนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวนี้ฐานที่ผมวางไว้นะครับ ฐานที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ 23,000 22,900 22,600 ก็ยกสูงกันขึ้นมานะครับ ก็ไม่แน่นะครับนะไม่แน่นะครับ ถ้าหลุดมาก็มีเป้าเดียวที่รออยู่นะครับ ก็คือฐานสุดท้ายนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็บ้านใครบ้านมันนะครับนะ21,500 นะครับ เป้านี้ลึกนะครับ ลึกเลยนะ ส่วนอีกเป้าหนึ่งนะครับ ไม่เป้าหนึ่งนะ มาดู MA ดีกว่านะครับ MA เนี่ยนะครับ5/20 นะครับ แท่งที่ 15 เป็นแท่งที่สูงที่สุดแท่งนี้เลยนะครับนี่แท่งวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับ แท่งที่ 16 ต่ำลงมาแล้วนะแน่นอนเลยนะ จุดตัดมันจะอยู่ที่แท่งที่ 20 ได้เลยนะมีสิทธิ์นะครับ แท่งที่ 20 จุดตัดอยู่ 22,171 นะครับ เราก็ไปดูในกราฟมันมีไหม นะครับมันมีต่ำกว่า 22,600 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสตัดลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า MA มันใกล้จะตัดลงนะครับ 22,170 ไม่แน่นะครับ มันอาจจะลากขึ้นมาอยู่ประมาณ 22,600 นะครับนี่เพราะมันยังมีเวลาเหลืออีกตั้ง 5 วันเนาะกว่าจะตัดนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเนี่ยถ้านับมาแท่งที่ 15 เป็นวันที่ 30 นะครับนะ อีก 5 วันก็ 1 2 3 4 5 ประมาณวันที่ 4 สิงหานะครับเนาะ ก็วิ่งได้ต่อนะครับ ก็อาจจะวิ่งลงนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่วิ่งขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสลงมาเนาะก็ประมาณ 22,600 นะครับ IMA นะ ก็ลงย่อลงมาก็ดีนะได้รับของเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูนะส่วนจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับถ้าใครจะเฮดกี้ก็ได้นะแต่ถ้านั่งทับมือดีกว่านะครับรอมันเลือกทางกว่าแล้วค่อยไปเข้าเอานะครับขึ้นข้างบนเราก็ short ลงข้างล่างเราก็ long แค่นั้นเองนะครับอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนาะมันจะเป็นขาขึ้นเนี่ยจะอะไรก็ช่างมันนะเรามี SL นะอย่าไปกลัวเนาะ ก็ SL เราขาดทุนแค่ ครั้งเดียวเราก็ไปตามเก็บใหม่นะครับเพราะว่า SL เราไม่ไกลนะครับส่วนใหญ่ผมจะ SL ประมาณ อย่างเช่น Margin 100 อย่างเงี้ยนะครับ Margin 100 ก็ SL สัก 10 เหรียญนะครับนะ Margin 1,000 ก็ SL สัก100 เหรียญนะครับอยู่ที่เรายอมรับความเสี่ยงได้หรือเปล่านะครับเพื่อซื้อนะครับเพื่อซื้อจุด L จุด LIQ นะครับให้มัน ห่างขึ้นไปนะครับเนาะอยู่ที่เราจะเลือกเอานะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มาตัดกำไรมันก็รออยู่นั่นแหละนะอยู่ที่ TP เป็นไหมนะครับเนาะถ้า TP เป็นนะครับทุกอย่างก็ลื่นนะครับ วันนี้ BTC ก็มีประมาณนี้นะครับให้เป้าไปนะครับให้เป้าไปประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่ามันจะ short ลงมาไหมนะครับเพราะว่ารอกันมาหลายวันเนาะไม่ยอมลงสักทีนะครับมันจะแข็งไปไหนผมไม่เชื่อหรอกนะครับนะถ้ามันขึ้นไปข้างบนยิ่งดีนะ 24,800 นะครับก็ไป short ตรงนั้นเนาะนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ